สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับพิมอีกแล้วนะคะ วันนี้พิมก็จะมาแต่งตัว 5 ลุคไอเทมต่างๆจาก HANGLES นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย
I've sailed the seven seas. I've shared the stage with all the best. Lot of good it did for me.
ก็เพิ่งได้ลองใช้ HANGLES ครั้งแรกเลยนะคะ แล้วก็ได้ช็อปไอเทมกันมามากมาย มีเสื้อผ้าต่างๆนะคะ แล้วก็มีอ c เซสซอรี่ด้วย จะมาเปิดให้ดูนะคะ พร้อมกับลองไปพร้อมๆกันเลย เอามาแบบ mix and match กันเนาะว่าจะได้ลุคอะไรบ้างนะคะ แอบให้ดูแบบ แวบๆก่อนนะว่าไอเทมวันนี้มีอะไรบ้าง มันก็จะมีทั้งแบบแบรนด์แล้วก็ไม่แบรนด์นะผสมผสมกันไปจากแบรนด์ใน IG บ้าง แล้วก็เป็นเสื้อผ้ามือสองทั่วไปบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวมา เอาลุคแรกกันเลยเนาะไอเทมชิ้นแรกที่จะมาเปิดกันก่อน เป็นอันนี้ก่อนละกันจะได้ใส่เป็นตัวเดียวนะคะ ให้ดูป้าย อันนี้ก็เป็นของแบรนด์นะคะ เดี๋ยวพิมจะขึ้นร้านค้าที่พิมไปกดมาแล้วก็ราคาอะไรตรงนี้ละกันเนาะ จะได้เห็นชัดๆนะคะ ว่ารูปที่เขาลงกับรูปกับไอเทมจริงๆที่พิมได้มา มันเหมือนกันอะไรแค่ไหนนะ ตัวนี้นะคะ ตอนแรกพิมนึกว่ามันเป็นจัมสูทแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเดรสนะคะ เป็นกระโปรงสั้นประมาณเหนือเข่าขึ้นมาหน่อยนะ แล้วก็ตรงช่วงเอวนะคะ ก็คือจะรูดแบบนี้ มีหูรูด ใส่ไปเที่ยวก็ได้ ใส่ไปคาเฟ่ก็ได้อย่างเงี้ย แล้วคือมันก็ชิลๆนะ ช่วงนี้ใส่อยู่บ้านได้นะคะ อันนี้ลายน่ารักมากๆ pattern น่ารักมาก แล้วก็จำได้ว่ามันไม่แพงนะคะ พิมก็เลยกดมา เราไปลองกันเลยดีกว่าป้า
Yeah, what do you know? To find a brown-eyed man for a blue-eyed girl.
ลุคที่2กันเลยนะคะ เป็นเอาชิ้นนี้ก่อนละกัน เป็นเสื้อยืดนะคะ ใส่ง่ายๆ ของ Stylist Shop สภาพใหม่อยู่เลยนะทุกคนให้ดู พิมรู้สึกว่าลายตรงนี้มันน่ารักดี มันใส่ง่ายมากๆแน่ๆ เพราะว่าเป็นแบบเหมือนเสื้อยืดแอบ oversize แล้วนี่เป็นคนชอบใส่อะไรแบบนี้อยู่แล้วเนาะ นี่อันนี้พิมมีกระโปรงของร้านเดียวกันด้วยนะคะ แต่อันนี้เป็นของพิมอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะเอามา match กันเลยดีกว่าว่ามันจะใส่แล้ว พิมว่ามันน่าจะเข้ากันนะ
Well, what do you know? Oh, I did, and I've traveled the world. Yeah.
ต่อไปนะคะทุกคนเอาเป็นท่อนล่างกันบ้างเนาะ อันนี้เป็นกางเกงขาสั้น อันนี้ก็เป็นกางเกงของแบรนด์อีกแล้วนะคะ เนื้อผ้าจะเป็นแบบนี้เลย น่ารักมาก texture น่ารักมากแบบมีความนุ่มนิ่มพิมว่าน้องคนนี้เขา match ง่ายเป็นเสื้อยืดก็ได้ เป็นเสื้อแบบปาดนูนสายเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่อันนี้ได้หมดเลย แล้วก็มีความไม่โป๊ความยาวมันไม่ได้สั้นมากเนาะ เดี๋ยวพิมจะใส่ให้ดูนะว่ามันยาวประมาณไหน พิมคิดว่ามันเข้ากับเสื้อตัวนี้ของพิมพ์ด้วยนะ เดี๋ยวเราลองอันนี้เป็นลุคนึงแล้วกันเนาะ ก็ไปดูกัน เลย
What do you know?
To find a brown-eyed man for a blue-eyed girl. What do you know? Somehow all that
อันนี้อันที่4เนาะอันที่4แล้วขอเป็นท่อนล่างอีกเหมือนเดิมนะแต่ว่าอันนี้เป็นกางเกงขายาวนะคะทุกคนที่สีน่ารักเนาะ <laughs> ได้มาเพราะว่าสีเลยนะคะเดี๋ยวให้ดู texture ใกล้ๆพิมจะมีแต่อันที่แบบมันเรียบๆใช่ไหมพออันนี้มันมีลายตะปุ่มตะป่ำเรายังไม่มีพิมก็เลยกดอันนี้มาเป็นของแบรนด์นะคะใส่ง่ายเหมือนกันนะใส่ไปเที่ยวสีก็สดดีนะคิดว่าถ่ายรูปสวยใส่อยู่บ้านก็ได้นะคะเพราะว่าแบบเนี้ยมันใส่สบายอะทุกคนอันนี้เป็นเกาะอกที่พี่มีอยู่แล้วนะมันสวยพอมันอยู่ด้วยกันน่าจะเข้ากันนะคะแบบไปทะเล
Next door to me.
และชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้พิมเห็นแล้วมันน่ารักมาก ทางร้านเขาบอกว่าเขา pre-order มาแล้วแบบเป็นของแท้เลยนะ เอามาขายใน HANGLES นะคะ มือหนึ่งนะ อันนี้มือหนึ่ง ก็มีกล่องมีการ์ดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีถุงแบบนี้มาด้วย น่ารักไหม คือมันเป็นน้องกระเป๋าตังค์ปุกปิกนะคะ ที่พิมคิดว่าพิมได้ใช้แน่ๆ เพราะว่าเนี่ยชอบกระเป๋าแบบใบเล็กๆใช่ป่ะ แล้วก็ชอบอะไรเล็กๆแบบนี้ เป็นแบบแปะๆแบบนี้นะ แล้วก็ข้างในเดี๋ยวให้ดูด้านใน คิดว่าใส่การ์ดได้ใส่เหรียญได้ แล้วก็แบงก์อะพับใส่เก็บได้ใช้เป็นกระเป๋าตังค์เวลาเราใช้ wallet on chain อันนี้พิมว่าน่าจะปึ๊บไปได้นะคะหรือ cute มาก พิมจำได้ว่าร้านเนี้ยเขาเหลืออีกใบหนึ่งนะคะ ที่หน้าตาคล้ายๆแบบนี้ไม่ได้มีแบบนี้แล้วนะ รีบไปนะคะ เพราะว่าเหลืออีกใบเดียวมั้งตอนที่พิมกดมานะ ตอนนี้พิมไม่แน่ใจว่า หายไปหรือยังนะคะ และเราก็มาถึงไอเทมสุดท้ายแล้วนะคะ ที่พิมกดมาไม่ใช่แบรนด์นะคะ เป็นเสื้อผ้าทั่วไปเนาะที่พิมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปซื้อมาจากไหน แต่คือพิมแพ้ pattern น้องน่ารักมาก ที่แบบไม่ใช่ไทยเลย แต่ว่าถ้าเราไปแบบที่ใดอากาศหนาวๆพิมว่าอันนี้ก็น่ารักอยู่นะ ขึ้นดอยอะไรเงี้ย อยู่บ้านเปิดแอร์เย็นๆก็ใส่ได้ เอามา match กับเสื้อแขนยาว ไม่ก็เสื้อเชิ้ตแขนยาวชัดสวยแล้วก็ยังใหม่อยู่เลยนะคะ มันใส่กับแขนสั้นแล้วจะเข้าปะวะก็เดี๋ยวเราไป match กับแขนยาวลองดูแล้วกันเนาะว่ามันจะเข้าไหมนะคะ แต่น้องแบบน้องน่ารักมาก
Well, what do you know? Oh, I did, and I've traveled the world. Yeah, what do you know?
เออใช่แล้วมันแบบไม่ได้มีไว้ให้ซื้ออย่างเดียวนะคะทุกคนคือมันอะเอาไปขายได้ด้วย <laughs> ไปลงขายเรียบร้อยแล้ว บางตัวที่พิมเอามาใส่ในคลิปแล้วแบบมีคนถามหาพิกัดพิมก็เอาไปปล่อยใน HANGLES นะคะ สามารถไปดูได้ราคาพิมตั้งแบบถูกมากขายเอาหนุกมากๆนะคะ เพราะว่าตู้เสื้อผ้าเต็มแล้ว และสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเข้าไปช็อปใน HANGLES นะคะ เดี๋ยวพิมจะมาสอนแบบวิธีคร่าวๆเนาะเข้าไป HANGLES พิมช็อปยังไงบ้างไปกดเลือกสินค้ายังไง search สินค้ายังไงบ้างนะคะ มันง่ายมากๆทุกคน
ก่อนอื่นนะคะ เข้าเว็บไซต์ hangles.com มือถือหรือว่า desktop ก็ได้นะคะ ไปตรงที่ Search แล้วก็ กดดูไอเทมผู้หญิงเลย แล้วเราก็เลื่อนไปเรื่อยๆ เลือกอันที่เราถูกใจนะคะ หรือว่าจะไปที่กรองก็ได้เพื่อใส่ราคา ว่าเราอยากได้ราคาสูงสุดเท่าไหร่ แล้วพอกดมามันก็จะมีให้เลือกตามที่เราใส่ไปนะคะ ก็เลือกอันที่เราชอบเลย เลื่อนดูรูปภาพได้นะคะ กดเพิ่มเข้ากระเป๋า ก็สามารถช้อปปิ้งต่อนะคะ หรือว่าไปชำระเงินเลยก็ได้ พิมรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยนะ เหมือนเป็นแฟชั่นหมุนเวียนนะ เราไม่ใช้อันไหนก็คือส่งต่อให้คนอื่นนะคะ แล้วเราก็ได้มาในราคาที่ดีงามด้วย สนับสนุนให้คนรักโลกมากขึ้นนะคะ พอไปชำระเงินหน้านี้ก็จะมีให้เลือกวิธีการชำระเงินนะคะ เสร็จเรียบร้อยง่ายมากๆ
แล้ววันนี้นะคะพิมก็ได้มาเปิดไอเทมลองไอเทมต่างๆกันครบทุกชุดแล้ว ถ้าใครชอบลุคไหน ถ้าใครชอบชิ้นไหนอะไรอย่างเงี้ย เม้นด้านล่างบอกพิมหน่อยนะชมนิดนึง <laughs> เป็นกำลังใจให้พิมหน่อยนะคะ อย่าลืมแบบกดหัวใจหัวใจรัวๆ แล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องพิมนะคะ ฝากตึ๊ดนิดนึง เวลาพิมทำคลิปใหม่มาเราจะได้มาดูไปพร้อมๆกันไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ